สวัสดีครับ คลิปนี้อยากจะแนะนำเมนูกาแฟเมนูหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Caffe Corretto นะ คือในความคิดผู้อิตาเลียนเนี่ย กาแฟมันก็ดีอยู่แล้วนะ แต่ถ้าจะให้มันดียิ่งขึ้นนะและให้มันถูกต้องกว่านั้นเนี่ยเขาจะทำโดยการใส่เหล้าเข้าไป ก็ตามชื่อเลยนะหรือ corrected coffee นะครับ เท่าที่สังเกตเนี่ยบางคนก็อาจจะเคยลองมาบ้างนะ แต่ว่า เขาบอกโอ้มันไม่เห็น work เลยไม่ชอบเลยนะครับ ผมก็คิดว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะตัวเหล้าที่บาริสต้าเขาเลือกใช้เนี่ยอาจจะไม่ถูกรสนิยมนะหรือบางทีก็เป็นเรื่องปริมาณที่ใช้มากหรือน้อยเกินไปนะครับ ก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วต้องทดลองกันว่าตรงไหนถึงจะพอดีนะ ไอเดียพื้นฐานเลยที่อยากให้ไว้ก่อนก็คือเรื่องเหล้าที่ใช้เนี่ย อิตาเลียนจะนิยมใช้พวกแกรปป้ากันเยอะนะ แต่ปัญหาของแกรปป้าก็คือ มันมีความหลากหลายมาก นะครับ ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องแกรปป้าแล้วเราไปเลือกผิดขวดมาเนี่ยเราอาจจะด่วนตัดสินไปเลยว่า มันไม่ work เมนูนี้นะ นั้นอีกเหล้าอีกประเภทหนึ่งที่ง่ายกว่าก็คือซัมบุก้านะซัมบุก้านี่ทำมาจาก โปยกัก นะครับแล้วก็มีกลิ่นที่ค่อนข้างฉุนแล้วก็ความหวานพอสมควรแต่คิดว่าเวลาผสมเนี่ยมันไปได้ง่ายกว่านะส่วนกาแฟก็แนะนำให้ใช้กาแฟที่คั่วค่อนข้างเข้มนะหรือมีโรบัสต้าอยู่บ้างก็พอได้นะครับ หลังจากนั้นถ้ายังไม่ชอบนะอาจจะทดลองพวก bitter ต่างๆหรือที่อิตาเลียนเรียกว่า amaro นะครับ ไปจนถึงพวกวิสกี้ single malt อะไรได้หมดนะแต่ว่าอันไหนจะเข้ากับอะไรเนี่ยบางทีเราก็ต้องทดลองหรือไม่แน่ใจก็ต้องอ่านรีวิวตัวเหล้านั้นๆมาบ้างว่ามันมีโทนที่น่าจะไปกับกาแฟได้ดีหรือเปล่านะครับ ก็เป็นโลกที่กว้างใหญ่นะฮะมันยังไม่มีคำตอบอะไรชัดเจนนะแต่ว่าก็สนุกกับการทดลองไปแล้วท่านก็สนุกกับการดื่มไป ชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะครับก็ใครทดลองแล้วได้ความยังไงเนี่ยก็ลองมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับหรือใครมีประสบการณ์กับ Caffe Corretto มาแล้วก็มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับขอบคุณครับ